Toys dinosaur โอ้ยคอยาวๆมาแล้วนะครับ ไปเลยเดินโชว์ว้าว เดินโชว์ทุกคนเลย นี่เดินไปแล้ว โอเค เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปดีกว่าเจ้า elephant เจ้าช้าง ตัวต่อไปเป็นเจ้าไดโนเสาร์สีส้ม โอ้พี่ช้างของเราเหนื่อยแล้ว อ้าวยืนรอน้องๆอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ โอ้ไดโนเสาร์ต้วมเตี้ยมก็เดินตามไปแล้ว โอ้เรามาดูตัวต่อไปของเราดีกว่า เจ้าช้างแมมมอธสีน้ำตาล จะตามใครทันหรือเปล่า โอ้โหไวไวสุดๆไปเลย โอ้ว้าว โอเคทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย